สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆกันอีกแล้ว นั่นก็คือแซนวิชกระเป๋าทอดค่ะ เป็นแซนวิชชีสยืดแบบนี้เลยนะคะ วิธีการทำง่ายมากๆค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ค่ะ เริ่มต้นเรามาดูสิ่งที่เราจะต้องเตรียมค่ะ สำหรับอย่างแรกนะคะ เป็นเกล็ดขนมปังค่ะ เพื่อนๆบดให้เขาละเอียดนิดนึงนะคะ แล้วก็มอสซาเรลล่าชีสค่ะ ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็ขนมปังแผ่นค่ะ ค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ นำขนมปังนะคะ วางบนเขียงหรือว่า วางบนถาดก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ตักมอสซาเรลล่าชีสนะคะ ใส่ลงตรงกลางค่ะ แล้วก็วางขนมปังอีกแผ่นหนึ่งทับลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราใช้ที่กดคุกกี้แบบนี้ค่ะ กลมๆแบบนี้กดลงไปนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่มีที่กดคุกกี้สามารถใช้เป็นปากถ้วยก็ได้นะ ปากแก้วก็ได้นะคะ กดลงไปให้เป็นรูปลักษณะแบบนี้ ตัวขนมปังเขาก็จะติดกันค่ะ ค่ะ สำหรับขนมปังนะคะ เศษที่เหลืออันนี้เพื่อนๆไม่ต้องทิ้งนะคะ สามารถเก็บไว้ทำเอ่อขนมปังคาราเมลได้เนาะ ที่เป็นขนมปังกรอบนะคะ ค่ะ ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ทำจนเสร็จเลยนะคะ ค่ะ อีกวิธีหนึ่งก็คือไข่ที่เราเตรียมเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็นำมาตีค่ะ แล้วเราก็ทาบนขนมปังของเราค่ะ เอ๋จะทาที่ขอบๆเนาะ สำหรับเอ่อ บางคนที่แบบว่ากลัวว่าขนมปังเขาจะไม่ติดกันนะคะ เราก็ทาที่ขอบๆค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ ตักมอสซาเรลล่าชีสนะคะ ใส่ลงไปตรงกลางค่ะ ค่ะ นี่ใส่มากน้อยตามชอบนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เราก็นำขนมปังอีกหนึ่งแผ่นนะคะ มาวางประกบค่ะ แล้วก็ใช้ที่กดคุกกี้นะคะ กดลงไปค่ะ ค่ะ ถ้าขอบขอบขนมปังข้างๆเขาไม่สนิทนะคะ เพื่อนๆ สามารถบีบเขาลงไปแบบนี้ก็ได้ค่ะ เขาจะติดกันแล้วค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็นำขนมปังที่เราเตรียมเสร็จแล้วนะคะ มาชุบไข่แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังค่ะ ค่ะ สำหรับวิธีทำขนมปังกระเป๋าสูตรนี้นะคะ วิธีจะง่ายมากๆ สำหรับตัวไส้ก็ใส่ได้ตามชอบนะคะ จะเป็นไส้อื่นๆก็ได้เนาะ ไส้ชีสนี่จะถูกใจคนรักชีสเลยค่ะ เด็กๆจะชอบมากๆ ค่ะ เราก็คลุกขนมปัง เอ้ย คลุกไข่นะคะ แล้วก็คลุกเกล็ดขนมปังค่ะ ก็ทำจนเสร็จเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราคลุกเกล็ดขนมปังเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันค่ะ นำกระทะนะคะ ใส่น้ำมันตั้งไฟปานกลางค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็นำลงไปทอดได้เลยค่ะ อันนี้นี่น้ำมันแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ จะใช้เป็นน้ำมันปาล์มก็ได้เนาะ ค่ะ เราก็ทอดเขาใช้เวลาในการทอดไม่นานนะคะ แป๊บเดียวเขาก็จะเหลืองกรอบแล้วล่ะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วล่ะค่ะ เราก็นำเขาขึ้นมาพักไว้บนตะแกรงนะคะ แซนวิชอันนี้นี่คือต้องกินในขณะที่ยังร้อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้เขาเย็นเนี่ย cheese เขาก็จะไม่ยืดแล้วเนาะ ค่ะ อันนี้เราก็ฉีกดู cheese ข้างในนะคะ ค่ะ ก็จะยืดประมาณนี้เลย อันนี้ก็ฉีกให้ดูอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ค่ะ ก็จะได้ cheese ยืดประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ สำหรับแซนวิชกระเป๋า cheese ยืดนะคะ สูตรทอดวันนี้เนาะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ